วันนี้เรามาดูวาวาหัดขว้างลูกบอลนะครับอ่ะวาวาหัดขว้างลูกบอลสิลูก หัดขว้างสิอ่ะ จับแล้วก็โยนโยนบอลโยนบอล เออนั่นแหละเอาอีกเอาอีกเลยลูก นะ
บ้านบอล
เออนั่นแหละนั่นแหละลูก อ่ะโยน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 มาหาป๊ามาโยนทางนี้โยนมาทางนี้โยนมาทางนี้อ่ะโยนมาหาป๊าแล้ว อ่ะไปโยนไปทางนู้นทำไมอ่ะ ไปมาแล้ว
นี่แน่
นี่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 โยนอย่างงี้ตุ๊บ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  โยนเออนั่นแหละ เอาแม่โยนมาหาป๊าป๊าทำไมเนี่ย นั่นแหละลูกโยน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 อ่ะเออ เออนั่นแหละหัดโยนอย่างงี้
แม่วาโยนให้แม่
หัดโยนอย่างงี้อย่างนี้นะดูนะ ตุ๊บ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 เนี่ยเออลองดู
พาไปเอามาลูกพาไป
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละโยนแรงดีโอเค มาเลย เออ <laughs> ลูกบอลอยู่นี่ลูกอ่ะไป
โอ้ย
จะโอ้โหตะครุบเลยเหรอ
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยอ่ะ <laughs> thank you พอแค่นี้กันเนาะ
แม่ขอวาวาแม่ขอ เย้